วันสุดท้ายแล้วนะคะกับการโหวตคะแนนเลือกตั้ง บี เอ็น เค Generalelection ในซิงเกิลที่ เก้า นะคะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะคะ BNK48 ก็มีประกาศเกี่ยวกับสถานการณ์รับมือของโควิด จากทางรัฐบาลเพิ่มเติมนะคะ และอาจมีการเลื่อนงานประกาศออกไปนะคะ ซึ่งทาง Official เนี่ยก็จะรีบอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ และแน่นอนนะคะ เมื่อไม่นานมานี้ก็มีประกาศอีกครั้งนะคะ เนื่องจากสถานการณ์ของโควิดเนี่ย และเพื่อความปลอดภัยของทั้งตัวสมาชิกและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ดังนั้นนะคะ เขาจึงมีการขอเปลี่ยนวันประกาศผล บี เอ็น เค ซิงเกิลที่ เก้า นะคะ ซึ่งแต่ก่อนก็น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะ แล้วก็จะเลื่อนเปลี่ยนวันประกาศผลเป็นวันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ สำหรับระยะเวลาในการลงคะแนน ระบบก็จะเปิดให้ลงคะแนนได้จนถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ เวลา สามทุ่มนะคะ โดยจะยังถ่ายทอดสดผ่านทาง เอ ไอ เอส Pay ตามเดิมนะคะ ซึ่งระยะเวลาในการลงคะแนนก็จะเปิดให้ลงคะแนนจนถึงวันพฤหัสที่ สิบเก้า นี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่สั่งซื้อบัตรจับมือหรือ Music Card Photobook นะคะ ในนั้นก็จะมีโค้ดโหวตให้น้องๆนะคะ ใครที่ยังไม่ทราบก็ลองไปโหวตกันนะคะ ในวันที่ สิบเก้า นี้นะคะ เขาก็จะประกาศปิดผลโหวตกันแล้วนะคะ และวันนี้นะคะ Maiamoon ก็จะมาโหวตโค้ดเลือกตั้งให้ member ที่ชื่นชอบนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ก็มีแค่โหวตเดียวนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการโหวตให้ดูนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับการโหวตนี้นะคะ ไปดูกันเลย สำหรับใครนะคะที่สั่งซื้อไปแล้วก็เข้าไปรับรหัสใน Shopee นะคะ อันดับแรกก็คือเข้าไปในนี้แล้วก็เข้าไปในหน้าของฉันนะคะ จากนั้นก็เข้าไปที่ต้องจัดส่ง และจะขึ้นหน้าอย่างนี้นะคะ เราก็หารหัสการจัดส่งโดยการคัดลอกนะคะ เมื่อคัดลอกเสร็จแล้วก็เข้าไปในแอปพลิเคชัน ไอ แอม โฟร์ตี้เอท นะคะ จากนั้นมันจะขึ้นหน้าแบบนี้ใช่ไหม เราก็เข้าไปในหน้าของตัวเองนะคะ และเลือก บี เอ็น เค Single ที่ เก้า นะคะ จากนั้นสมมุติใครที่ยังไม่มีนะคะ ก็สามารถกด Add ตรงนี้ได้เลย ข้างบนนี้นะคะ ก็ใส่รหัสที่เรา Copy มาเมื่อกี้แล้วก็วางนะคะ ส่วนข้างล่างก็ใส่ username อันเดียวกันกับ Shopee นะคะ ที่เราเข้าระบบใน Shopee นะคะ จากนั้นเราก็กด Add Code นะคะ แล้วมันก็จะ random ให้เราเป็นขึ้นโค้ดแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่จะโหวตให้น้องๆนะคะ ก็กดตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดเลือก Copy Code นะคะ จากนั้นก็ออกมา แล้วก็เข้าไปหน้าเลือกตั้งนี้นะคะ สำหรับเมื่อสักครู่ที่ใคร Copy Code เมื่อกี้แล้วนะคะ ก็สามารถโหวตให้น้องได้เลย สำหรับคนที่มีโค้ดน้อยนะคะ ส่วนเราก็จะโหวตให้น้องปัน เมื่อมาถึงนี้นะคะ เราก็กดโหวต และกดวางได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ส่งรหัสโหวตนะคะ เย่เรียบร้อยแล้ว เมื่อโหวตเสร็จนะคะ เราสามารถดูรูปพิเศษจากสมาชิกได้เลย ว้าว แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย